สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาตุลราศีตุลทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งนะคะ ถึง สิบห้า หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน และการทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วย วิธีการดูดวงรวมให้เกิดประโยชน์คือการที่คุณนำเอา วิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาไปปรับใช้ก่อน เอาที่เข้ากับคุณนะคะ ไปปรับใช้ อันไหนที่คิดว่าไม่เข้าไม่ใช่ไม่ตรง ไม่ต้องรับไป ดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปค่ะ แล้วก็ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลมากกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้ม หรือเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้มนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลย ทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ ถ้า ไลน์ เต็มเข้ามาทาง Facebook ส่วนตัวหรือว่าเพจก็ได้ทักมาทาง inbox ได้เลยนะคะ ส้มก็รอส้มตอบนิดนึงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเพิ่มเป็นเพื่อนนะคะ ติดตามหรือว่าขอ add เป็นเพื่อนใน Facebook ส่วนตัวหรือว่าในเพจได้หมดเลย เพราะว่าส้มจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ ก็อาจจะเป็นสัปดาห์เว้นสัปดาห์นะคะ อย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าใกล้ถึง สามแสน ซับแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มจากคนมีคู่นะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน แล้วก็มีคนที่คบหรือคุยกันมากกว่า หก เดือนขึ้นไป ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาจริงๆมันเป็นช่วงที่สิ้นสุดความสงสัย หรือลังเลใจ เพราะว่าตั้งใจแล้ว นะคะ ว่าจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นนะคะ อันนี้คือ อืม Temperance หัวกลับนะคะ แต่ว่าในเนี้ย นะคะ ในไพ่สำหรับนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นอาการที่ไม่ได้สงสัยกันแล้ว มันเป็นอาการของการสิ้นสงสัย นะคะ คือ ความจริงมันอาจจะกระจ่างมาก่อนหน้านี้แล้ว ถ้ามีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในช่วงต้นปักจะมีคนที่พยายามที่จะตั้งใจทำไม่ให้อีกฝั่งหนึ่งสงสัยแล้ว นะคะ อันนี้ อันนี้คือเอ่อ เป็นไพ่ The Emperor นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แลดูเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนที่แลดูแบบภูมิฐานนะ คนนี้นะคะ แลดูภูมิฐานมีความเป็นผู้ใหญ่ประมาณนี้เลยนะคะ เอ่อ อาจจะอายุอ่อนกว่าหรือว่าหน้าแก่กว่าก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะไปในทางผู้ชายด้วยนะคะ คือตั้งใจแล้วว่าเราจะทำในสิ่งที่ควรทำ นะคะ จะทำในสิ่งที่ควรทำจริงๆ ช่วง ช่วง มัน มันเหมือนยอมที่จะทำ แต่ว่า มันก็มีอาการแบบดื้อๆแอบๆแฝงอยู่เหมือนกันนะ นะ เดี๋ยวส้มค่อยๆไล่เรียง นะคะ คือต้องบอกว่าพยายามจะทำตัวให้ดีขึ้น อย่างที่ควีนดาบคนนี้ปรารถนา ควีนดาบหัวกลับนะคะ คือดุมาก นะคะ พูดง่ายๆแฟนดุ ก็เลยต้องยอม นะคะฝ่ายหญิงดุมากเลยนะคะควบคุมและมีเงื่อนไขชัดเจนถ้าทำไม่ได้เลิกกับฉันนะคะถ้าจะอยู่กับฉันต้องจัดการ ทุกอย่างให้ดีอ่าต้องเลือกฉันคนเดียวต้องจัดการทุกอย่างให้ดีเพราะฉะนั้นก็แบบอืมเรามองในระยะไกลแล้วนะอีกฝ่ายหนึ่งก็แบบเรามองในระยะไกลแล้วว่าเราคงต้องอยู่กับคนนี้แหละ ไปกับคนอื่นคงจะไม่รอดละนะคะเพราะฉะนั้นก็เออเออทำตามที่คนนี้บอกแล้วกันถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะทำอะไรที่ไม่ดีนะนะคะจริงๆก็ยังมีความ friendly อยู่นะคะเนี่ย The Fool คือเป็นเป็นคนรักอิสระตามใจตัวเองแล้วก็ในบางอย่างก็อาจจะไม่ค่อยมีความรับผิดชอบบ้างอะไรบ้างค่อนข้างแบบ กล้าเสี่ยงกล้าลองเบื่อง่ายเป็นอารมณ์ธาตุลมเลยนะเนี่ยนะคะชาวกุมมิถุนตุลคือเป็นอารมณ์นั้นเลยแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีชาวเมษขึ้นมาด้วยลัคนาเมษราศีเมษเข้ามาด้วยนะคะ คนคนนี้นะคะที่มีทั้งความเป็นผู้ใหญ่แล้วในบางทีเนี่ยเวลาอยู่กับคนรักก็แลดูเหมือนเด็กเนี่ย นะคะเขาก็คือจะจัดการ ปัญหาต่างๆนะคะสามดาบ สามดาบในนี้คือการจัดการค่ะจัดการความรักสามเศร้าแน่นอนส้มพูดเลย นะคะถ้าเกิดว่าคนคนนี้นะเคยสร้างปัญหาอะไรใดๆมาก่อนหน้านี้นะคะในช่วงปักนี้เขาจะจัดการ นะคะเขาจะระงับยับยั้งหรือจัดการในเรื่องความรักซ้อนหรือรักสามเศร้าจัดการตัดออกไปแน่นอนเพราะนี่ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นเดอะมูนหัวกลับ นะคะมันจะดีขึ้นในลักษณะของความการกดดันกันในระหว่างคนรักสองฝักสองฝ่ายประมาณนี้เนาะโดยเฉพาะมันขึ้นมาเยอะมากๆสำหรับปัญหาความรักสามเศร้านะคะ มันจะจบลงมันจะเบาบางลงเพราะว่า มีการจัดการตามที่อีกฝ่ายหนึ่งตั้งเงื่อนไขเอาไว้เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งพูดจริงทำจริงนะ โดยเฉพาะฝ่ายผู้หญิงพูดจริงทำจริง นะคะถ้าจัดการไม่ได้ไม่ต้องมาคบประมาณนี้เลยไม่ต้องคบต่อนะคะถ้าอยากคบต่อไปจัดการให้ได้เพราะฉะนั้นจัดการได้ค่ะ แต่ส้มต้องบอกว่าไม่มั่นใจนะว่าจะจัดการได้ในระยะสั้นหรือระยะยาว นะคะแต่ต้องบอกเลยว่าปักเนี้ยจัดการได้อ่านะคะมันจะคลี่คลายขึ้นนะคะก็คือเขาก็จะเลือกตัวจริงนะคะต้องบอกต้องบอกว่างานเนี้ยใครได้เป็นตัวจริงใครที่มีคู่แล้วเป็นตัวจริงและเขาจะเลือกคุณเขาจะตัด ความสัมพันธ์ที่เป็นความรักสามเศร้าทิ้งไป ประมาณนี้เลยนะคะโอเคอ่ะมาดูผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับ ชาวตุลนะคะมีชาวธาตุใดราศีใดบ้างนะชาวธาตุน้ำค่ะมีนกรกฎพิจิกขึ้นไพ่แปดถ้วยหัวกลับเข้ามาใกล้ชิดจริงๆนะคือเป็นอารมณ์ที่แบบเขาพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะชัดเจนมากขึ้นเข้ามาใกล้หรือโยกย้ายที่อยู่เข้ามาใกล้ชาวชาวตุลมากขึ้นความสัมพันธ์มันจะเหมือนความห่างมันลดลงอะค่ะเพราะว่าเขาพยายามจริงๆนะคะอันนี้คือ สิ่งที่ชาวมีนได้พยายามเนาะนะคะ ถึงแม้จะรู้สึกว่ามีอะไรตะขิดตะขวงบ้างแต่น้อยลงกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ Serenity นะคะ อันนี้มันมีการลวงกันอยู่นะคะสำหรับชาวกัน ชาวกันเนี่ยมีความรู้สึกเหงา เป็นคนขี้เหงา บางทีอยู่ห่างไกลเนี่ยบางที อาจจะมีความสัมพันธ์อื่นได้นะคะ หรือในบางครั้งส้มไม่รู้ว่าใครหลอกใครนะ ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับ แต่มันมีการปกปิดปิดบังและหลอกลวงกันแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องระวัง เพราะส้มบอกแล้วว่าในบางคู่อาจจะเป็นการจัดการแค่ในระยะสั้น เออเดี๋ยวจัดการให้จัดการได้แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะผุดขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ เข้าใจใช่ไหมคะ มันอาจจะเป็นแค่การจัดการแบบขายผ้าหน้ารอดค่ะ เข้าใจใช่ป่ะ เออ ขายผ้าหน้ารอดแค่นั้นอะแล้วมันก็อาจจะเกิดปัญหานี้ขึ้นมาอีกได้ประมาณนี้เลยนะคะ ชาวธาตุน้ำอีกเช่นกันค่ะ Five of Cups นะคะ Five of Cups ห้าถ้วยหัวกลับ เขารู้สึกผิดนะ แล้วเขาไม่ชอบเวลาที่จะต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกับชาวตุลด้วย นะคะ เขารู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ให้ปัญหามันจบ นะคะ เขาอาจจะขอโทษ ทำตัวน่าสงสาร ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ทำผิดก็ได้นะ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นคนเก่าอ่ะ หรือเป็นคนที่แบบ เลิกลากันไป หรือมีกรณีกันไปอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาก็อาจจะอยากกลับมาแต่อาจจะกลับมาไม่ได้แล้ว แต่ให้รู้ไว้ว่าเขารู้สึกผิด แต่ถ้าเป็นคนที่อยู่กับชาวตุลน่ะ ก็ต้องบอกว่าเขารู้สึกผิดและพร้อมจะปรับปรุงตัวนะ ประมาณนี้ แต่ในบางทีเหมือนเขาก็ยังมีความรู้สึกกับคนเก่าๆของทางเขาอยู่เช่นเดียวกันนะคะ อืม อาจจะยังมีความรู้สึกอยู่ค่อนข้างมากนะคะ อาจจะแบบ การตัดนะ อย่างที่บอกว่ามือที่สามเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้เนาะนะคะ ที่มีการกลับเข้ามานะคะ หรือคนเก่าๆที่ยังคาราคาซังถึงจะตัดไปแต่ว่าไอ้ไอ้ความรู้สึกผิดทั้งทางเราแล้วก็ทางมือที่สามเนี่ยมันก็อาจจะคงอยู่แต่ว่ามันก็กลับไปหามือที่สามได้ลำบากแล้ว อืม ประมาณนี้เลยนะคะ มาดูกันนะคะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นธาตุคนของคุณเนาะ นะคะ ไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ดูได้ทุกธาตุทุกราศี ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวตุลค่ะ ส้มมีความรู้สึกว่าช่วงนี้เขาเหงามากแล้วเขาอยากอยู่ใกล้ชาวตุลมากๆเลย เขาอยากอยู่ใกล้คุณมากๆแล้ว อืม เพราะว่าอะไร ส้มมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ถ้ามีคู่กรณีเก่าๆ เขาอาจจะเริ่มคิดถึง และเขารู้สึกผิดทุกครั้งนะคะ ที่แอบไปคิดถึงคนเก่าๆ ทางฝั่งเขา เขาจะพยายามระงับยับยั้งหัวจิตหัวใจตรงนี้ของเขาด้วยการที่ บอกตัวเองให้เข้ามาใกล้ ให้เข้ามาใกล้ชาวชาวตุล มากกว่านี้ นะคะ ให้เข้ามาใกล้เพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ เพราะว่าถ้ามันยิ่งห่าง มันก็ยิ่งจะทำให้เขาอาจจะ เนาะคิดถึงคนเก่าแล้วอาจจะกลับไปหา แต่มันก็ไม่ได้ดีเท่าอยู่กับชาวตุลนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ อีกกรณีหนึ่งคือมันอาจจะมีการที่ทำเหมือนเข้ามาใกล้ชิด ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น แต่มันก็ยังมีการปกปิดปิดบัง อำพรางความจริง เนื่องจากว่าตัวเขาเองอาจจะยังคิดถึงและมีความหวังกับคนเก่าๆก็ได้นะคะ โอเค มาดูคนโสดนะคะ ชาวตุล คนโสดสนิทมีใครเข้ามาไหม มีคนชอบคุณอยู่นะ มีคนชอบคุณอยู่นะคะ อันนี้เป็นชาวเมษ อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนที่แลดูภูมิฐานนะคะ มีเงินมีทอง <laughs> คนรวยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นคนที่แบบอาจจะเป็นนักธุรกิจหรือมีเงินในระดับหนึ่งเลยทีเดียว หรืออาจจะมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมที่คุณอยู่ก็ได้นะคะ แลดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ มีคนเข้ามาแบบจีบๆคุณ มีชาวธาตุลมเหมือนกันนะคะ มีชาวเมษนะคะ อันนี้ ซึ่ง ส้มมีความรู้สึกว่า เขาค่อนข้างถูกใจ ชาวตุลอยู่นะคะ แต่ชาวตุลก็มองนะว่าเออทั้งคนที่มาแบบแลดูจริงจัง หรือทั้งแบบคนที่มาเหมือนกอรอกอติกอะคือแบบว่าชาว The Fool เนี่ย The Fool เนี่ยนะคะสองคนนี้อาจจะเป็นคนเดียวกันแต่มีสอง part ก็ได้นะเข้าใจปะมีในแนวที่ขรึม เอาการเอางานในอีก part หนึ่งก็เป็นคนที่แบบ friendly ก็ได้นะคะหรืออาจจะมีสองคนก็ได้ลักษณะก็คือ The Fool จะเป็นแบบ มนุษยสัมพันธ์ดีอะร่าเริงสดใสอีกคนนึงก็จะแลดูเป็นผู้ใหญ่นะคะที่มีเข้ามาบางคนอาจจะเข้ามาคนเดียวบางคนอาจจะมีเข้ามาทั้งสองคนแต่ว่า สุดท้ายแล้ว ตัวของส้มมีความรู้สึกว่า ทั้งสองคนน่ะอาจจะยังมีปัญหาคาราคาซังเรื่องคนเก่าๆหรือบางทียังตัดไม่ขาดจากคนเก่าแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นตัวของชาวตุลเองจะไม่ยอมเด็ดขาดตัวของชาวตุลเองก็ไม่ยอมถ้าจะมาจีบ คุณจะพูดเลยด้วยซ้ำชาวตุลจะพูดเลยด้วยซ้ำว่ามีใครอยู่แล้วหรือเปล่าถ้ามีใครไปจัดการให้เรียบร้อยสำหรับคนที่จริงใจกับคุณมีนะคนที่จริงใจกับคุณเขาจะพยายาม ที่จะทำ ในเรื่องของ การที่ปกปิดปิดบังหรือความสัมพันธ์ซ้อนหรืออะไรประมาณนี้คือเขาจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นหมายความว่าเขาจะจัดการเรื่องราวของมือที่สามหรือคนเก่าๆที่เขายังตัดไม่ขาดนะคะรวมถึงคนที่ยังรังควานเขาอยู่นะคะเนี่ยอาจจะมีมือที่สามที่อยากได้คนที่เข้ามาจีบคุณมากๆอะเนาะนะคะซึ่งเขาจะจัดการตรงนี้ให้หมดเลย นะคะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาจีบคุณใหม่เออประมาณนี้นะคะชาวธาตุน้ำเนี่ยมีนกรกฎพิจิกเนี่ยส้มรู้สึกว่าเขาอาจจะมีปัญหาคาราคาซังกับคนเก่าแต่เขาพยายามจะจัดการทุกอย่าง นะคะแต่ระวังชาวกันให้ดีชาวกันน่ะตั้งใจมาลวงส้มบอกเลยนะคะอืม โอเคนะคนเก่ามีกลับเข้ามาไหม คนเก่าอาจจะมีแค่คิดถึงแต่ไม่กลับเข้ามากลับเข้ามาไม่ได้เพราะว่ามีแฟนแล้วนะคะมีภรรยาแล้วมีเมียแล้วนะคะอืม นะแฟนไม่อนุญาตให้กลับมานะก็จะมีชาวธาตุน้ำที่เป็นคนเก่าที่ยังคิดถึงคุณอยู่และรู้สึกผิดนะคะก็ ถ้าชาวตุลรู้อย่างนี้แล้วก็ให้อภัยเขาปล่อยวางเขาอืมนะคะเป็นชาวมีนกรกฎพิจิกนะคะ โสดแบบมีคนคุยจ้ะอ่าโสดแบบมีคนคุยไม่ถึงหกเดือนเพิ่งเริ่มคุยกันเลยเป็นยังไงบ้างนะคะ คือต้องบอกว่าอย่างที่บอกแล้วว่ามันก็คล้ายๆกันนะนะคือเหมือนกับว่า มันบางคนอาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นเลยในช่วงที่คุยกันเลยว่ามีผู้หญิงของเขาหรือแม่เขาที่ไม่ชอบเราแล้วมากดดันเรา นะคะอาจจะมาแสดงตัวเลยว่าคนนี้ฉันฉันจะเอา คนนี้ฉันไม่ให้ คนนี้เป็นสามีฉัน เนาะมาคุยกับเธอได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าฉันไม่ชอบผู้หญิงคนนี้แม่เขาอะไรประมาณนี้เนาะ กดดันเขาเหมือนกับว่าไม่ให้ ไม่ให้มาคบกับเราหรืออะไรประมาณนี้ค่ะสุดท้ายอะเรื่องราวมันจะ ถูกเปิดให้มันกระจ่างมากขึ้นในช่วง ในช่วงปลายปักถ้าเกิดว่ากำลังคุยกับใครอยู่ สุดท้ายจะต้องมีการจัดการ นะคะจัดการให้ความสัมพันธ์มันมันเหลือเพียงสองไม่ใช่สาม นะคะโดยตัวชาวตุลเองก็คิดหวังให้มันเป็นแบบนั้น ไม่รู้แหละว่าทางคนที่คุยกับคุณน่ะเขาจะจัดการยังไง เขาจะเลือกคุณ นะคะ บางคนอาจจะเลือกคุณบางคนอาจจะเลือกคนเก่าก็ได้นะคะเพราะว่าในบางคนยังอาจจะยังตัดไม่ขาดกับคนเก่าแล้วมาหลอกจีบคุณก็ได้โดยเฉพาะชาวกันนะระวังนะจ๊ะ ชาวกันนะลัคนาการราศีกันนะแต่ว่าต้องบอกว่าแนวโน้มไปในทางชาวธาตุน้ำคือมีนกรกฎพิจิก เขาอาจจะ ตัดความสัมพันธ์เก่าเคลียร์แล้วมาเลือกคุณก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างไม่ต้องใจร้อนจะได้ความกระจ่างแน่นอนนะคะจาก The Moon นี้นะคะเป็นหัวกลับเพราะฉะนั้น ในความรู้สึกที่ไม่มั่นใจในความรู้สึกมันคลุมเครือมันจะดีขึ้นนะคะในช่วงประมาณ ปลายปัก อืมนะคะก็เป็นกำลังใจให้เนาะนะคะสำหรับคนที่ณตอนนี้ยังรู้สึกว่าจะไปทางไหนดีคิดไม่ออกประมาณนี้นะคะ อ่ะมาดูไพ่ Shadowscape Tarot นะนะคะไพ่ Shadowscape Tarot ได้ไพ่ห้าเหรียญอืม โอเค คนมีคู่ก่อน คือส้มเข้าใจว่าตอนนี้มีเรื่องให้คุณคิดเยอะ มากๆนะคะแล้วมีคนคิดถึงคุณด้วยแล้วในบางทีคุณก็อาจจะเป็นคุณเองที่กลับไปคิดถึงอะไรเดิมๆเก่าๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำให้คุณใช้เวลาในการไตร่ตรองให้ดี ว่าคุณจะยังอยู่หรือคุณจะไปไม่มีใครให้คำตอบคุณได้เท่ากับตัวคุณเองคุณต้องปลีกวิเวกคุณต้องออกมาสันโดษและคิดด้วยตัวคุณเองนะคะว่าคุณจะเอายังไงต่อไป นะคะต้องกลับมาคิดด้วยตัวเองเยอะๆเลยฟังเสียงหัวใจตัวเอง นะคะกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเองว่ารับได้ไหม เอ่อทิศทางสถานการณ์แบบนี้ถ้ายังรักก็ไปต่อแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องแบบ ให้โอกาสกันอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าไม่ไปต่อก็ต้องยอมรับกับความรู้สึกเสียใจเสียดายในช่วงแรกๆนะคะสำหรับคนโสดคนโสดเนี่ยต้องบอกว่าเออเรามัน มันเหมือนมีคนมาพยายามที่จะบอกอะไรเราบางอย่างเนาะมันมีเรื่องของการแบบ อย่างที่บอกเนาะมันอาจจะมีในเรื่องของ ผู้หญิงเนาะ เอ่อ ไม่รู้ว่าเป็นศัตรูทางด้านความรักของทางตุลทางชาวตุลหรือว่าของ แฟนชาวตุลนะ นะคะ หรือของคนที่มาจีบอะมันมีมันมีสิ่งรบกวนเข้ามานะคะซึ่งถ้าตัวคุณตัวคุณต้องดูให้ดีด้วยแหละ คนโสดอะดูให้ดีว่าเขาเลิกกันหรือยัง นะคะ คือพูดตรงๆว่าถ้าเกิดในทางกฎหมายอะไรยิ่งถ้ามีทางกฎหมายด้วยอะถ้าเขายังไม่ได้เลิกกันในทางนิตินัยอะ เฮ้ยคุณต้อง คุณอาจจะต้องแบบให้เขาไปจัดการกันให้โอเคก่อนปะ ใดๆก็แล้วแต่คุณต้องให้เขาไปจัดการกันแต่คุณอย่าหูเบาอย่าไปฟังใครโดยเฉพาะคนที่ไม่หวังดีกับคุณหรือต้องการเข้ามาแย่งคนของคุณนะนะคุณต้องดูสถานการณ์ทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง นะคะฟังคนของคุณเนี่ยแหละว่าเขาจะจัดการยังไงแล้วดูเวลาไปว่าเขาจัดการได้จริงหรือเปล่า นะคะเออประมาณนั้นเลยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ เราก็ต้องดูอะว่าเขามีคุยกับคนอื่นหรือเปล่าเพราะในบางทีมันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มีเจ้าของแต่มีคนชอบเขา แล้ว ไม่อยากให้ใครได้เขาไปอะเอออันนั้นเราก็ต้องเข้มแข็งไงนะนะคะถ้าถ้าเกิดว่าเขาไม่มีพันธะนะคะ ไปตรวจกับเอ่อ ไปตรวจกับทะเบียนราษฎร์ก็ได้นะ เนาะเอาจริงๆถ้าเกิดว่ามีการแต่งงานกันเนาะเออถ้าเกิดเขาเคยแต่งงานยังหย่าไม่ขาดนะคะหรือว่าจริงๆไม่ได้มีทางนิตินัยแต่เอามีภาพแต่งงานมีการแต่งงานผูกแขนกันจริงๆนะคะแล้วเขาก็ยังไปมาหาสู่หรือยังอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็ไม่ควร นะคะเราต้องถามใจตัวเองดีๆนะคะโอเคมาดูในเรื่องของ มาดูในเรื่องของเอ่อไพ่ Oracle นางฟ้านะว่านางฟ้าแนะนำอะไรชาวตุลบ้างอย่างที่บอกค่ะมันมี distractions นะคะ เนี่ยมันมีสิ่งรบกวนเข้ามาเนี่ยอืมเนอะบางทีอาจจะเป็นปัญหาบรรดาญาติๆนะคะหรือปัญหาของผู้หญิงผู้ชายคือมือที่สามที่เข้ามาเลยนะคะ ไพ่อีกใบหนึ่งบอก achievement นะคะคือแบบการตั้งเป้าหมายการการตั้งโฟกัสที่เป้าหมายหรือว่า goal อะ ตั้งเป้าหมายของเราไว้ให้ชัดเจน Angel of Action ไพ่บอกว่าคุณ ถ้าคุณมั่นใจว่าเขาเป็นคนดีนะ เออ ถ้าคุณมั่นใจว่าเขาเป็นคนดีอันนี้บอกทั้งคนโสดแล้วมีคู่มั่นใจว่าศึกษามาดีแล้วไปให้สุดอย่าไปฟังใครที่ไม่หวังดีเพราะส่วนใหญ่ต้องบอกเลยไม่ค่อยหวังดีเท่าไหร่ ส้มบอกแบบนี้เลย เออนะคะเพราะฉะนั้นไปให้สุด และดูคนของเราให้ดีถ้ามั่นใจ นะ ถ้ามั่นใจนะคะก็ไปต่อไปกันให้สุดและต้องรับในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจได้นะคะเนี่ยไปต่อถ้ารับได้ไปต่อเลยสำคัญเราต้องให้คุณค่าเรา นะคะเราต้องให้คุณค่าตัวเอง คือ อย่า รักใครเพียงเพราะว่าเราเลือกเขามาแล้วเราเสียดาย แล้วเราจะยอมลดคุณค่าตัวเอง แล้วถ้าเขาให้เรารอนานเกินไปก็ไม่ควรอะถ้าเขาจะจัดการอะไรเราต้องดูว่าเขาจัดการให้เราจริงหรือเปล่าเนี่ยดูการกระทำด้วยนะคะเนี่ย Angel of Action นางฟ้าของการกระทำนะคะ มาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคนที่เขารักเราจริงๆอ่ะเขาจะทำให้เรา เขาจะบอกว่าเขาจะทำแล้วเขาจะทำจริงๆด้วย ตามที่เราตั้งโกไว้ให้เขาเนอะถ้าอยากได้โอกาสคุณต้องทำถ้าเขาทำทำได้โอเค ให้โอกาสต่อ เดี๋ยวไปดูกันในยกต่อไปว่าจะทำว่าจะทะเลทลายอีกไหมอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ก็ไม่ต้องฟังใครนะคะ ก็จับมือกันให้แน่นประมาณนี้สำหรับคนโสดก็เช่นเดียวกันใดๆคือคุณต้องเห็นคุณค่าตัวเอง ใครที่ไปด้วยกันกับความฝันคุณได้นะคะ คือคุณก็อย่าละทิ้งความฝัน อย่ารักจนละทิ้งความฝันตัวเองนะคะ คนที่เขาตั้งใจทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็พยายามจะจัดการเรื่องราวที่มันไม่โอเค พยายามจะดึงมือคุณและจับมือให้แน่น ขอให้คุณร่วมมือไปกับเขาด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีความฝันเดียวกับคุณหรือพร้อมที่จะ support ความฝันคุณนะคะ โอเคนะ ชาวตุล ขอให้ชาวตุลทุกคนนะคะ โชคดีในเรื่องความรักทุกคนนะคะ แล้วก็เจอคนรักที่ดีๆ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ